สำคัญอย่างไร เทศกาลฤดูใบไม้ผลิหรือที่เรียกว่าปีใหม่ ทางปฏิทินจันทรคติเป็นจุดเริ่มต้นของปี ซึ่งเป็นเทศกาลปีใหม่ของประเทศจีน เทศกาลฤดูใบไม้ผลิหรือที่เรียกว่าปีใหม่ตรุษจีน มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนาน มีความหมายที่เต็มไปด้วยมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศจีน ในช่วงเทศกาลตรุษจีน จะมีการจัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนในพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศ เต็มไปด้วยบรรยากาศที่ครึกครื้น ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเน้นการเริ่มต้นปีใหม่ที่มีความเป็นมงคลต่างๆ เปลี่ยนสิ่งของเครื่องใช้ใหม่ ต้อนรับสิ่งดีๆ ไหว้เทพเจ้า ไหว้บรรพบุรุษ และขอพรปีใหม่ให้โชคดีเป็นหลัก รูปแบบวัฒนธรรมจะมีความแตกต่างกันตามลักษณะพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ของอารยธรรมจีนตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน
ในปัจจุบันได้กำหนดเทศกาลฤดูใบไม้ผลิในวันที่ 1 ของเดือนจันทรคติแรก และยาวถึงอย่างน้อยวันที่ 15 ของเดือนจันทรคติแรก ในเทศกาลหยวนเซียว ก็เป็นอันว่าเทศกาลตรุษจีนก็จะสิ้นสุดลง เทศกาลตรุษจีนเป็นเทศกาลที่มีความสุข และเป็นวันที่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงรวมตัวกัน เป็นเทศกาลที่สำคัญสำหรับผู้คนที่จะเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่ดี เทศกาลตรุษจีนเป็นประเพณีสำคัญของชาวจีนในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ สิ่งที่พบเห็นเป็นประจำในเทศกาลตรุษจีน ได้แก่ การไหว้เจ้า การอวยพรวันตรุษจีน การแขวนภาพวาดปีใหม่ การจุดประทัด การแจกอั่งเปา การสวมเสื้อใหม่ การเชิดสิงโต การเชิดมังกร การแขวนโคมไฟสีแดง การรับประทานเกี๊ยว บัวลอย ผัดหมี่ซั่ว เป็นต้น รับประทานเส้นยาวๆของหมี่ซั่วจะมีความหมายถึงการมีอายุยืนยาว การรับประทานเกี๊ยวซึ่งมีรูปร่างเหมือนก้อนเงินหยวนแสดงถึงความมั่งมี อาหารต่างๆที่วางอยู่บนโต๊ะมีความหมายต่างๆกันไป และเป็นสัญลักษณ์ของปีใหม่ที่มั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์พูนสุข
ค่ะเนียวก็ขอบคุณนะคะ ตัวแทนน้องของเรานะคะ ที่มาให้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับวันตรุษจีนขอเสียงตบมือให้กับตัวแทนของเราด้วยค่ะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะ แน่นอนค่ะเทศกาลตรุษจีนเราก็จะเป็นการอวยพรต่างๆนะคะ แล้วก็ลำดับต่อไปเราขอกราบเรียนเชิญนะคะ